อ่ะนะครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะและสมาชิกที่น่ารักทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับเนาะกับคลิปการคำนวณ แนวทางสถิติ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับเด่นสองตัวล่างเนาะ นะครับก็ไม่ได้เจอกันนานนะครับก็ต้อง ขออภัยสมาชิกทุกท่านนะครับเนาะอืมนะครับคิดถึงทุกท่านเหมือนเดิมนะครับเนาะอ่ะนะครับก่อนจะเข้าสู่สูตรการคำนวณนะครับเรามาดูคำเตือนกันก่อนเนาะ อ่ะคำเตือนนะครับแนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมาย เป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณและสตินะครับในการรับชมเนาะขอบพระคุณครับ อ่ะนะครับเรามาดูกันต่อเลยนะครับเนาะกับคลิปการคิดคำนวณ แนวทางสถิตินะครับฉลากกินแบ่งรัฐบาล ฮานอยนะครับเด่นสองตัวล่างนะครับ อ่ะนะครับก่อนจะเข้าสู่สูตรการคิดคำนวณนะครับเรามาดูสูตรในการคิดคำนวณไปพร้อมๆกันเลยนะครับ สูตรนะครับหลักหน่วยบวกกันสองครั้งหลักสิบล่างบวกกันหนึ่งครั้งเท่ากับบวกศูนย์บวกห้าบวกหนึ่งบวกหนึ่งและบวกสองนะครับเจ็ดบวกกันสองครั้งสิบสี่ สิบสี่บวกห้าเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกห้าเป็นยี่สิบสี่ บวกหนึ่งเป็นยี่สิบห้า บวกหนึ่งเป็นยี่สิบหก บวกสองเป็นยี่สิบแปดนะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยสามตัวบนออกห้า สี่ ห้า สองตัวล่างออกสี่ แปดนะครับหลักสิบหน่วยล่างนะครับคือสี่กับแปดสูตรธุรกิจคำนวณนะครับสี่ กับแปด มานะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ ห้าบวกกันสองครั้งเป็นสิบ สิบบวกสี่เป็นสิบสี่ บวกห้าเป็นสิบเก้า บวกหนึ่งเป็นยี่สิบ บวกหนึ่งเป็นยี่สิบเอ็ด บวกสองเป็นยี่สิบสามนะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ ฉลากกินแบ่งรัฐบาล ฮานอยนะครับสามตัวบนนะครับออกสาม สาม หนึ่ง สองตัวล่างออกศูนย์ เก้านะครับเนาะ หลักสิบหน่วยล่างนะครับคือศูนย์กับเก้าสูตรธุรกิจคำนวณนะครับศูนย์ กับเก้ามานะครับเนาะก็ยินดีต้อนรับสมาชิกทุกท่านเด้อนะครับเนาะสมาชิกใหม่และเก่านะครับสมาชิกใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาทำการรับชมครั้งแรกก็ฝากกดติดตามให้อาจารย์ด้วยเนาะ นะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเนาะ หนึ่งบวกกันสองครั้งหนึ่ง สองได้สอง สองบวกศูนย์ได้สอง สองบวกห้าได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด บวกหนึ่งได้เก้าบวกสองได้ยี่สิบเอ็ดนะครับเนาะ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ ฉลากกินแบ่งรัฐบาล ฮานอยนะครับ สามตัวบนนะครับออกสอง หก สี่ สองตัวล่างนะครับออก แปด หนึ่งนะครับหลักสิบหน่วยล่างคือ แปดกับหนึ่งนะครับสูตรธุรกิจคำนวณนะครับแปด กับหนึ่งมานะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับเนาะสี่บวกกันสองครั้งสี่ สองเป็นแปดนะครับแปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกห้าเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกหนึ่ง ยี่สิบสอง บวกหนึ่งเป็นยี่สิบสามบวกสองเป็น ยี่สิบห้านะครับเนาะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเนาะ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยสามตัวบนออกแปด หก ศูนย์ สองตัวล่างออกสาม หนึ่งนะครับหลักสิบหน่วยล่างคือสามกับหนึ่งนะครับส่วนตัวเราคิดคำนวณนะครับสามกับหนึ่ง มานะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ ศูนย์นะครับบวกกันกี่ครั้งก็เท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกห้าได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบ สิบบวกสองได้สิบสองนะครับเนาะโอเคนะครับเราได้สถิติกันแล้วนะครับก็เหมือนเดิมนะครับอาจารย์ก็จับให้เป็นแนว แนวทางให้กับสมาชิกเนาะ ก็จะได้นะครับสาม แปด สาม เก้า สาม ศูนย์ สาม สอง แปด เก้า แปด ศูนย์ แปด สอง เก้า ศูนย์ เก้า สอง แล้วก็ศูนย์ สองนะครับเนาะ สถิติ ฮานอย เด่น สองตัวล่าง วันที่ ยี่สิบสี่ขีดหนึ่ง หกสี่นะครับเนาะ อ่ะนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับอาจารย์ต้องขอฝากนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ และสมาชิกทุกๆท่านนะครับทั้งสมาชิกใหม่และเก่านะครับที่เพิ่งเข้ามาทำการรับชมเป็นครั้งแรกนะครับก็เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะนะครับให้อาจารย์ด้วยนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเนาะเอาวันนี้ก็ขอให้สมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาทำการรับชมนะครับขอให้เฮงขอให้ปังกันทุกๆคนนะครับ อ่ะก่อนจะจากกันไปนะครับอาจารย์ก็ฝากคำเตือนกันก่อนเนาะ อ่ะคำเตือนนะครับแนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายเป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณและสตินะครับในการรับชมเนาะขอบพระคุณครับ นะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอจบการนำเสนอนะครับคลิปการคำนวณเนาะ แนวทางสถิติฉลากกินแบ่งรัฐบาล ฮานอยนะครับไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันนะครับในคลิปถัดไปนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ